ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Six Element นะครับ ต้องขออภัยด้วยที่หายไปเสียนานนะครับ พอดีป่วยไม่สบายนอนซมด้วยพิษไข้อยู่เกือบๆสองสัปดาห์ได้นะครับ เลยไม่มีโอกาสได้ทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้เรื่องงามยามดีนะครับ วันแห่งความรักนะครับ ก็มาทำคลิปนะครับ ความรักความสัมพันธ์นะครับ ของเพื่อนๆชาวธาตุดินนะครับ มังกรพฤษภกันนะครับ ในห้วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูไพ่กันเลยนะครับ ขอสักสี่ใบนะครับผม สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ปัจจุบันของเพื่อนๆชาวธาตุดินนะครับ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ได้สักสี่ใบขยับไพ่สักนิดนะครับ ก็ดูแล้วนะครับจากพลังงานหน้าไพ่นะครับ ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะครับ ชาวธาตุดินนะครับ ในห้วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็รู้สึกคนโสดนะครับ รู้สึกเหมือนจะมีคนมาหยิบยื่นนะครับ มิตรไมตรีความรู้สึกดีๆให้กับเรานะครับ ก็เขาก็มองดูว่าเพื่อนๆชาวธาตุดินน่ะเป็นคนที่มีคุณค่านะครับ แล้วก็เหมือนเขาคนนี้ชื่นชมเพื่อนๆนะครับ อยากจะหยิบยื่นมิตรไมตรี อยากจะช่วยเหลือดูแล อยากจะทับพัฒนาความสัมพันธ์ อยากทำความรู้จักกับเพื่อนๆนะครับ ก็ดูแล้วนะครับ <coughs> ขณะเดียวกันนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะ ความรู้สึกความสนใจในในในความรู้สึกเพื่อนๆอ่ะ เพื่อนๆยังมองในเรื่องของการงานอาจจะมีความคิดตรงนี้อยู่นะครับ แต่ขณะเดียวกันก็ดีคนที่เข้ามารู้สึกดีกับเพื่อนๆเนี่ย เขาก็มีความมั่นคงทางด้านอาชีพการงานนะครับ แล้วก็เป็นคนเก่งในเรื่องการงานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เป็นสถานการณ์ของคนโสดก็จริงนะครับ แต่ว่าเหมือนเพื่อนๆ ชาวธาตุดินเนี่ย มีคนแอบชื่นชมเพื่อนๆอยู่ แล้วก็ อยากจะมอบความรู้สึกดีๆ อยากจะมอบมิตรไมตรีที่ดีๆให้กับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขอดูความในใจของ คนคนนี้หรือคนที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ทำความรู้จักกับเพื่อนๆชาวธาตุดินกันหน่อยครับว่าเขาคิดหรือรู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆนะครับ ขอไพ่สักสี่ใบ ที่ผ่านมานะครับ คนที่ จะเข้ามา หยิบยื่นมิตรไมตรี ความรู้สึกดีๆให้กับเพื่อนๆชาวธาตุดินในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ที่ผ่านมาเขาก็เหมือน เคยเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนลักษณะเป็น ตัวเลือกทางเลือกนะครับ แล้วก็เขารู้สึกว่า ความวุ่นวายสับสนของการเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีคนหลายคนเกี่ยวข้องน่ะเขาก็ รู้สึกไม่รู้สึกไม่โอเค รู้สึกเป็นทุกข์ เขาต้องการความยุติธรรมในในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ต้องความต้องการความจริงใจต่อกันนะครับ รักชอบกันก็บอกกันตรงๆนะครับ หรือแม้แต่ว่าอยากให้เขาเป็นทางเลือกหรืออย่างไร หรือว่าคบคุยหลายคน ถ้าบอกกันตรงๆ ถ้าเขาไม่โอเค คนคนนี้เขาก็จะได้เฟดตัวออกมา แต่ลักษณะแล้วเหมือน เขาเข้าไปพัวพันไปติดอยู่ตรงนั้นน่ะ ทั้งๆที่ในเรื่องส่วนตัวของคนคนนี้ เขาดูแลรับผิดชอบตัวเองได้นะครับ อาชีพการงานการเงินเขาพรั่งพร้อม แต่ว่าไปติดอยู่ในบ่วงความสัมพันธ์นี้นะครับ แล้วก็ รู้สึกว่า มันไม่เป็นธรรม มันไม่ยุติธรรมต่อเขานะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูเพิ่มเติมในเรื่องความรู้สึก ของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุดินนะครับ มังกรพฤษภกันว่า ถ้าเจอเจอคนคนนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆมีความรู้สึกอย่างไรนะครับ หรือว่าเพื่อนๆบางท่านอาจจะได้พบเจอแล้วก็เป็นได้ เดี๋ยวเราขอมาดูนะครับ ความรู้สึกในใจของเพื่อนๆหน่อยนะครับ ว่าถ้าเจอเขาคนนี้เพื่อนๆมีความรู้สึกหรือความคาดหวังความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ขอไพ่สักสี่ใบนะครับ ครับ ความในใจความรู้สึกของเพื่อนๆ คนโสดนะครับ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเจอคนที่เข้ามารู้สึกดีๆกับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆชาวธาตุดินน่ะ เพื่อนๆอยากจะ คบอยากจะคุยเขาอย่างน้อยก็เหมือนเพื่อนๆมองว่า อย่างน้อยเราก็ได้มีเพื่อนเพิ่มขึ้นอ่ะได้พัฒนา พัฒนาความคิดความเข้าใจทำความรู้จักกัน นะครับ แต่ในส่วนที่เพื่อนๆมุ่งเน้นเนี่ย เพื่อนๆอยากจะทำในสิ่งที่เพื่อนๆมีความสุขอะไม่ว่าจะเป็นกิจการการงานหรือความรู้สึกความชอบความรักในงานอดิเรกในอาชีพอะไรต่างๆ เพื่อนๆอยากทำ ตรงนั้น นะครับ ให้มันประสบความสำเร็จขณะเดียวกันที่มีคนเข้ามาทำความรู้จักกับเรา เราก็อยากจะพัฒนาอยากจะพูดอยากจะคุยด้วยที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆเหมือนเพิ่ง เพิ่งเจ็บกับความรักความสัมพันธ์มานะครับ เพื่อนๆชาวธาตุดินก็เลย รู้สึกว่า ไม่อยากเข้าไปข้องเกี่ยวแล้วกับความรักความสัมพันธ์ที่มัน สามคนสี่คนมันมีคนมากมายวุ่นวาย เพื่อนๆอาจจะมีกำแพงอาจจะตั้ง ตั้งเกณฑ์ตั้งมาตรฐานหรือว่า ตั้งความคิดจิตใจของเราว่าเราไม่อยากจะไปเข้าไปข้องเกี่ยวในลักษณะในลักษณะความสัมพันธ์ที่เคยเจ็บปวดหรือที่เคยเสียใจอย่างที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุดินนะอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน เป็นการให้และการรับที่มันไม่ไม่ยุติธรรมไม่เท่าเทียมกันนะครับ เพื่อนๆอาจจะ ให้ใจให้การดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือทุกสิ่งอย่าง กับ คนที่เพื่อนๆรักในอดีตนั้นนะครับ ทำเต็มที่ดีที่สุดแล้วแต่รู้สึกว่า เหมือนเพื่อนๆสิ่งที่เพื่อนๆให้ไปน่ะ สิ่งที่ตอบรับกลับมามันมันไม่ยุติธรรม มันไม่เป็นเหตุเป็นผลกันมันไม่มันไม่ตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับ อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจ ของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุดินนะครับก็คือถ้ามีคนเข้ามาใหม่ๆ อยากจะทำความรู้จักไหมอยากจะพูดอยากจะคุยไหมอยากครับอยากอย่างน้อยก็คิดว่าเรามีเพื่อนได้เพื่อนเพิ่มเติมได้มิตรภาพใหม่ๆดีๆ แต่ว่าถ้าจะ พัฒนาความสำคัญในขั้นต่อไปเนี่ยเพื่อนๆก็อยากจะดูให้แน่ชัด มีกำแพงมีเกณฑ์มีมาตรฐานเนื่องจากอะไรเนื่องจากที่ผ่านมามัน เจอความรักความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดนะครับ ทุ่มเทลงไปแล้วมัน มันเป็นความทุกข์นะครับ เราเดี๋ยวมาขอดูไพ่บทสรุปสักนิดนึงนะครับว่า ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุดินนะครับแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับขอไพ่สักสี่ใบนะครับ ก็แนวโน้มนะครับ จากพลังงานหน้าไพ่แล้วครับ เพื่อนๆคนโสดชาวธาตุดิน ในใจลึกๆแล้วอ่ะเพื่อนๆก็ยังมองถึงในเรื่องการงานการเงินนะครับ เพื่อนๆอยากประสบความสำเร็จ อยากทำชีวิตตัวเองให้มีคุณค่า ทำให้มันประสบความสำเร็จนะครับ ถามว่าอยากจะถ้ามีคนเข้ามาอยากจะพูดจะคุยอยากจะพัฒนาไหม ก็มีความคิดอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ว่า ด้วยที่ผ่านมาเนี่ยมัน เจอความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยโอเคนะครับ ก็เลยค่อนข้างจะใช้เหตุผลมาก เพื่อนๆชาวธาตุดินคนโสดเนี่ย ไม่อยากผิดหวังไม่อยากเสียใจเหมือนดังที่ผ่านมา อะไรที่เข้ามาแล้วถ้าไม่ดีก็พร้อมจะที่จะตัดที่จะพอที่จะหยุด เพราะเพื่อนๆต้องการอะไรต้องการ ความรักความสัมพันธ์ที่มันเติมเต็ม ดูแลช่วยเหลือกันเป็นเหมือนครอบครัว นะครับ ถ้าไม่ได้ตรงนี้หรือถ้ายังไม่ใช่ก็คบคุยกันเป็นเพื่อนกันพอ แล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของการงานการเงินจะดีกว่า เพื่อนๆคิดอย่างนั้น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะครับไพ่ออราเคิลกันสักหน่อยว่าอยากจะ แนะนำอะไรกับเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุดินบ้างนะครับ ในห้วงเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหกนี้นะครับ ขอสักสองเซตนะครับไพ่ออราเคิล ครับเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุดินมังกรพฤษภพฤษภกันนะครับ ไพ่ออราเคิลก็มีคำแนะนำให้เพื่อนๆ เยียวยารักษานะครับ ความรู้สึกจิตใจของเรา นะครับ อะไรที่ผ่านมาที่มันไม่ดีที่มัน เป็น toxic หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นทุกข์อ่ะเขาเพื่อนๆก็ ปล่อยวางนะครับทำความเข้าใจเรียนรู้แล้วก็ปล่อยวางในส่วนนั้นขณะเดียวกันเพื่อนก็ใช้ความอดทน บางทีมันต้องผ่านเหตุการณ์ผ่านอะไรที่มันเป็นทุกข์ความยากลำบากครับก็ต้องต้องมีความอดทนในส่วนนี้ถ้าเราจะมุ่งหวังหรือจะคิดที่ว่าจะพัฒนาชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ไปในทางที่มันดี ปล่อยวางความคิดความรู้สึกที่มันเป็นลบจากความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านผ่านผ่านมาแล้วเราปล่อยวางมันไปนะครับเราถือว่ามันเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียน นะครับอดทนเมื่อถึงเวลาเหตุการณ์ต่างๆมันก็ผ่านพ้นไป ขณะเดียวกันนะครับไพ่ Oracle Whisper of Love ก็แนะนำให้เพื่อนๆ ถ้าเข้าไปทำความรู้จักพบปะพูดคุยหรือพัฒนาความสัมพันธ์กับใครนะ สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องนึกถึงไว้เสมอก็คือมีความจริงใจจริงใจต่อทั้งตัวเราเองทั้งคนที่เราพบปะพูดคุยหรือว่า ทำความรู้จักด้วย นะครับจริงใจก็คือเป็นตัวของตัวเรานะครับจริงใจต่อตัวเราเอง พูดคุยกับคนที่เรา พัฒนาความสัมพันธ์เป็นมิตรเป็นเพื่อนพูดคุยกันอย่างจริงใจมีความซื่อสัตย์ซื่อซื่อตรงต่อกันจริงใจต่อกันขณะเดียวกันเนี่ย ไพ่คำแนะนำของไพ่ Oracle น่ะก็บอกว่าในทำนองที่ว่า ความรักนะครับมันต้องใช้ ใช้เรื่องความศรัทธาหรือมีความมีจิตมีใจที่มันเชื่อถือศรัทธาพอๆกัน นะครับมันจึงจะก้าวข้ามผ่านในเหตุการณ์ต่างๆที่เรา ที่เราและคู่ของเราหรือคนรักของเราจะจะดำเนินกันต่อไปเนี่ยมันมันต้อง มีศรัทธาในความรักเหมือนเหมือนกันนะครับถึงจะก้าวข้ามผ่านทุกเหตุการณ์ไปได้นะครับ ก็สำหรับ คลิปนะครับ ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะครับ ในห้วงเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกก็จะมีโดยประมาณนี้นะครับต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยที่ ห่างหายไปเสียนานนะครับก็มีปัญหาทางด้านสุขภาพสักนิดนึงนะครับก็ สำหรับพลังงานตรงนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้ตรงกับเพื่อนๆทุกๆคนทุกคนทุกท่านนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดที่มีพลังงานที่ใกล้เคียงนะครับก็ อาจจะนำไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์กับการดำเนินชีวิตของเพื่อนๆในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะครับส่วนถ้ามีคำอ่านหรือคำอ่า จากพลังงานหน้าไพ่ที่บอยอ่านไปแล้วนะครับเพื่อนๆรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจนะครับบอยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับพลังงานนะครับที่เป็นบวกพลังงานที่เป็นสร้างความหวังกำลังใจนะครับ ก็เนื่องในโอกาสวันแห่งความรักนะครับบอยก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับโดยเริ่มต้นที่การเข้าใจตัวเองนะครับรักตัวเองซื่อสัตย์ต่อตัวเราเองนะครับก่อนที่เราจะหยิบยื่น ความรักความสัมพันธ์ไปให้ผู้คนรอบข้างหรือคนที่เรารักนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสมหวังในความรักกันทุกท่านเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Subscribe ไลค์แชร์นะครับก็ทำให้รู้สึกมีกำลังใจนะครับ หายไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัยไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ